ครับ สวัสดีครับทุกคน มา เดี๋ยวนี้เรามาอัปเดตหน้างานกัน ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้กันนะ เตรียมขาย เตรียมขาย พร้อมขาย ประตูไม้สวยๆเลย เข้าไปปุ๊บ นี่ ซ้ายมือนะครับ เราก็จะบิ้วในส่วนของที่นั่งเล่น เห็นไหม อ่า บิ้วสวยๆนะครับ มีที่นั่งเล่นเล็กน้อยเนี่ย ปิดประตูก่อน อึ๊บ อ่า ตรงนี้ใช้สำหรับนั่งเล่นได้นะครับ เปลี่ยนไปเยอะนะ เปลี่ยนไปเยอะ มุมนี้นะครับ สมมติว่าเดินเข้ามาใหม่ มุมนี้ตั้งใจว่าลูกค้าก็สามารถตั้งของโชว์รูปภาพสวยๆได้นะครับ มีไฟซ่อนเล็กน้อยนะ มีไฟซ่อนเล็กน้อย แล้วก็มุมนี้ก็เอาไว้สำหรับวางทีวี วางโซฟาสวยๆนะ วางโซฟาสวยๆที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ มองกลับไปนี่สวยๆเลยนะ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเซนละ เหลือแต่งต้นไม้นิดหน่อยนะ เดินมานะครับ อ่า สวยไหม มีรูปภาพสวยๆ เจอหน้าต่างใหญ่ๆ บานประตูกว้างๆเนาะ นี่นี่ เดี๋ยวให้ดู ก็ทะลุไปด้านหน้านะครับ เป็นที่จอดรถที่เราทำหลังคาใหม่เรียบร้อยแล้ว อ่า ย้อนกลับมานะครับ เอ้สวยนะ สวยนะ มุมนี้ตั้งใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใช้สำหรับวางโต๊ะกินข้าวก็ได้นะ โต๊ะกินข้าว โต๊ะนั่งทำงานนะครับ ก็ทำให้บ้านเนี่ยมันมีสองมุมเนาะ มุมแรกก็คือมุมนี้ ห้องนั่งเล่นนะครับ นี่ ห้องนั่งเล่นที่นั่งเล่นกว้างๆเลย สวยมาก เพดานสูงนะครับ ห้องนั่งเล่นนะ นี่เป็นห้องรับแขกก็ได้นะครับ แล้วก็มุมนี้เนี่ยใช้สำหรับทำเป็นห้องนั่งเล่น วางโต๊ะไม้สวยๆนะครับ แล้วก็เก้าอี้ไม้ก็ได้ มินิมอลสวยๆขาวๆนะครับ แน่เดี๋ยวเราไปเดินดูหลังบ้าน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมเข้ามาสวยไหมสวยไหม เจอกระจกก่อนนะชมมุมนี้ก่อนนะครับ นี่ที่มาของบ้านหลังนี้เลย The Moon House เนี่ยเพราะว่าเราตั้งใจให้มันมีพระจันทร์ตรงนี้หนึ่งลูกเห็นไหมนี่มีพระจันทร์หนึ่งลูกนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนจะไปดูห้องครัวดูดูห้องนี้ก่อน ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือตรงนี้ก็จะเจอประตูบานเลื่อน ปึ๊บ แถมแถมแน่สวยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นหนึ่ง เป็นห้องนอนใหญ่เหมือนกัน เข้ามาก็กว้างๆเลยนะ กว้างๆ มีห้องน้ำในตัวนะ เดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำสวยๆเลย ห้องน้ำห้องนอน ด้านหลังจัดสวนได้นิดหน่อยครับ อันนี้ยังไม่ได้ทำให้เนาะ เดี๋ยวให้คนซื้อเข้ามาทำเองเนี่ย จัดสวนสวยๆได้นะ ห้องน้ำนะครับ อ่า เรามาดูห้องน้ำกัน ขาวๆสวยๆ ปึ๊บ อ่าสวยไหมแยกโซนชัดเจนนะครับ โซนเปียกโซนแห้งเรียบร้อยนะครับมีที่อาบน้ำ ก็น่ารักดีนะห้องก็ไม่แคบเกินไปไม่กว้างเกินไปนะครับสวยๆเลย ปึ๊บ แอบกว้างๆเดี๋ยวเรามาดูห้องถัดไปกันนะครับ ห้องถัดไป อ่ะออกมาที่ห้องนี้ไปดูห้องครัวก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวก่อน อ่าจัดโซนนี้หน่อยสวยๆเลยนี่สวยนะ คิดดูคิดดูถ้าเกิดเราตั้ง โต๊ะเล็กๆตรงมุมนี้นะครับเนี่ย ดูพระจันทร์ไป อ่านหนังสือไปโอ้มีความสุขนะ นี่ห้องครัวนะครับห้องครัวตรงนี้ก็โล่งๆนะแต่ว่าก็เตรียมให้เกือบครบหมดละมีฮูดดูดควันมีซิงค์ล้างจานแล้วก็มี บิวตู้ครัวให้เรียบร้อยนะครับ อ่าสวยๆ ปึ๊บนะมีช่องใส่จานชั้นเรียบร้อยพร้อมอยู่พร้อมอยู่นะครับ มองออกไปแน่เจอสวนเจอพระจันทร์เห็นไหมเท่ไหม อ่าโอเค ถัดไปนะครับถัดไป ถัดไปไปดูห้องนอน ห้องน้ำอ่านี่เป็นห้องน้ำแขกนะ ก็อาบน้ำได้ มีที่อาบน้ำเรียบร้อยเหมือนกันอ่าก็ ก็สบายๆนะก็แบ่งโซนเรียบร้อยให้นะครับห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่อยู่ชั้นหนึ่ง ปึ๊บอ่ามาดูห้องนอนเล็กนะครับ เนี่ยก็ก็ไม่เล็กนะก็ใช้ได้เลย ประมาณสามคูณสามเมตรเนาะ ห้องกว้างยังไม่ได้แต่งอะไรให้นะครับ ถ้าเรามองออกไปนี่ก็จะมาเจอห้อง นั่งเล่นตรงนี้แล้วก็เจอประตูสไลด์ จริงแล้วห้องนี้เนี่ย ตั้งใจทำเป็นห้องซักผ้าก็ได้นะ หรือห้องเก็บของก็ได้เนี่ยหรือจะไว้นอนก็ยังได้เลยนะเพราะแต่งให้หมดละสวยมากนะห้องกว้าง สวยๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของชั้นสองกัน เนี่ยก็มาปุ๊บปุ๊บเจอระแนงไม้สวยๆนะครับ นี่สวยเลยสวยเลย แต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยแจ๋วแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ โอเคไปชั้นสองกัน ชั้นสองก็แน่มีโคมไฟสวยๆเหมือนกันนะ นี่ วงกลมมินิมอลสวยๆนะครับ ปึ๊บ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  ขึ้นมาก็เป็นโถงโล่งๆก่อนเนาะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวใส่ผ้าม่านนิดหน่อยก็สวยแล้วนะครับ อ่ามาดูห้องนอน เรียบๆง่ายๆนะครับ มีม่านโปร่งให้เล็กน้อย นี่ไฮไลท์เด็ดอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่ปั๊บปั๊บ เข้ามาเป็นที่แต่งตัวเนาะอันนี้ทำ ที่วางเสื้อผ้าให้แล้วบางส่วนนะ ไปเติมเองนิดหน่อย เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้ามานี่ห้องนี้ เลี้ยวมาเจอห้องน้ำ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย ปึ๊บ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  มีห้องน้ำที่เปิดโล่งเดี๋ยวคนมาอยู่ก็ตกแต่งเข้าไปนะครับใส่ฝ้าก็ได้ใส่ต้นไม้ก็ได้ สบายๆ มาดูห้องนอนกันอีกทีนึง ห้องนอนเลยนะครับ สวยๆเลยนะ โอเคนะครับ ก็ถือว่า พร้อมขายพร้อมขายพร้อมอยู่นะ ใครสนใจก็ ติดต่อมานะอย่าช้าอย่าช้าเพราะว่า ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาดูบ้างแล้ว สนใจก็ติดต่อมานะครับขอบคุณครับ